แอปปี่พาช,ช่วยเล่าเรืานงนี้เหน่อยนะนะๆๆนะนะอยากฟังพี่เคยเล่าเรื่องนี้เน,นื้อพี่จำไดนะ้ไะมนานอยากฟังอีกอ่ะนะก็ได้ก็ได้เจ้าีจังเนี่ยมา่าดึงเียมานพี่จะเล่าให้ควางรอนนะที่เราให้เน,น,นี่ย เตรียมตัวฟังเส้ดีๆล่ะครับหนันตาฟังให้ดีเลยครั้งนี้มาต้าเหลียงได้รู้จักคำใหม่กลับไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงไม่ทราบว่าท่านใดจากใครข้อข้องใจนี้ได้บ้างคำเหล่านั้นคือสายลมบุกผาเหมันจันทรา <c oughs> นี่ยากตรงไหนดังว่าโย